นักเรียนครับ ข้อนี้แจกคะแนนอีกแล้วนะครับ เป็นข้อประเภท ประเภทอะไร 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 ชนิดของคำนั่นเองนะครับ part of speech ไม่ยากเลยนะ part parted partial partially ข้อนี้ทำยังไงกับ SuperTOEIC 2025 กับอาจารย์เอมจ้า ปึ้งปึ้งไปช่วยกันทำเลยจ้า ข้อนี้จุดสังเกตก็คือเราจะเจอตรงนี้นะครับ เห็นคำว่า because เป็นคำเชื่อมขึ้นประโยคใหม่ประธานคือ the relevant contracts เป็นประธานครับ verb have only been เป็น verb นะ completed นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะ เป็น verb ช่อง 3 เฮ้ย เป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ มี verb ข้างหน้า มี verb ข้างหลัง เอาอะไรขยาย โอ้ย ข้อนี้ง่ายมากเลยนะ ง่ายมากเลยนะ ข้อนี้ตอบอะไร A B C หรือ D ว้าเราเจอ verb นะครับ คอม verb อยู่นะครับ อยู่ระหว่าง verb อยู่นะคำตอบก็คือ ข้ออะไรเอ่ย ทุกคน ข้อ D dog นั่นเองนะครับ ข้อ D dog นั่นเอง partially completed เอาแปลโจทย์กันนิดนึง ฝึกแปลกันนิดนึงนะครับ We will need to delay the start of the advertising campaign because the relevant contracts have only been partially completed นะครับ ก็แปลว่าเราจำเป็นต้องเลื่อนการเริ่มแคมเปญโฆษณานี้นะออกไปนะ เพราะว่าสัญญาที่เกี่ยวข้องเนี่ย เสร็จสมบูรณ์แค่เสร็จสมบูรณ์แค่วะเสร็จสมบูรณ์แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ ข้อนี้เช็คละเป็น verb ก็ต้องเอาอะไรมาขยายครับ adverb นั่นเอง adverb ขยาย verb ขยาย adjective ขยายตัวมันเอง